สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนครับผมก็กลับมาเจอกันอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับ PIGGY เลี้ยงหมูกับเพื่อนนะครับผมก็วันนี้นะครับมาเอ่อเดี๋ยวผมจะพามาใช้โค้ดนะครับมาแนะนำโค้ดนะครับก็เป็นโค้ดส่วนลดหลังจากที่เอ่อที่เราเคยเห็นไปนะครับเป็นโค้ดส่วนลดสามสิบบาทนะครับจาก Shopee นะครับก็วันนี้มีมาแนะนำเพิ่มอีกนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ เคยได้ลองใช้นะครับผมก็เป็นโค้ดที่ ส่วนลดนะครับที่จะซื้อแพ็กเกจ เกม ไม่ใช่สิแพ็กเกจในร้านค้าแพ็กเกจที่ หลายๆคนต้องการนะครับผมก็ส่วนลดนี้นะครับก็เป็นส่วนลด สำหรับ ผู้ใช้ผู้ใช้ใหม่นะครับน่าจะนะครับก็เป็นสำหรับคนที่ยังไม่เคยได้ซื้อโค้ดนี้ไปนะครับผมก็ นะครับโค้ดนี้นะครับใช้สามารถใช้ลดได้ประมาณห้าสิบบาทนะครับผมต้องซื้อขั้นต่ำในแพ็กเกจห้าสิบเอ็ดบาทขึ้นไปนะครับผม มีอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวเราไปชมกันสักนิดนึงนะครับ ก็แพ็กเกจห้าสิบบาทอ่านี่นะครับแพ็กเกจ Shopee อ่าสามสิบบาทนะครับที่เป็นส่วนลดไปนะครับ ก็แพ็กเกจที่ผมจะแนะนำในวันนี้ก็คือเป็นแพ็กเกจสำหรับที่เราจะใช้ส่วนลดลดไปห้าสิบบาทนะครับแต่ว่าต้องใช้ ห้าสิบเอ็ดบาทขึ้นไปนะครับสามารถซื้อได้ทุกชิ้นนะครับในช็อปนี้เลยนะครับ อ่านี่นะครับสำหรับผมก็ซื้อไปแล้วนะครับอ่ะเดี๋ยวไปดูวิธีการใช้หรือว่าวิธีการหาโค้ด นะครับวิธีการหาโค้ดนะครับผมก็ให้เรานะครับไปที่แอป Shopee นะครับเดี๋ยวจะขึ้นหน้าจอนะครับอ่าชึบนะครับก็มาที่แอป Shopee นะครับผมตรงนี้นะครับแล้วก็ ค้นหานะครับค้นหาคำว่า Google คูปองนะครับนี่นะครับก็จะเจออ่าเลื่อนมานิดหน่อยนะครับจะเป็นโค้ดนี่นะครับ Google Pay นะครับ Shopee Pay นะครับในราคาหนึ่งบาทนะครับ เราจะ ซื้อแพ็กเกจในราคาเก้าบาทนะครับจากราคาปกติห้าสิบเก้าบาทนะครับอ่าหรือว่า เป็นแพ็กเกจอื่นๆก็ได้นะครับ นี่นะครับก็ส่วนลดห้าสิบบาทนะครับเพียงแค่เราซื้อแค่หนึ่งบาทนั่นเองนะครับ ก็จะสามารถซื้อได้อ่าหนึ่ง ไอ ดี หนึ่งสิทธิ์นะครับ เราก็กดซื้อนะครับ นี่หนึ่งบาทเองนะครับผมแต่ว่าซื้อได้แค่คนละหนึ่ง หนึ่งครั้งเท่านั้นนะครับเนี่ยมันจะขึ้นแบบนี้นะครับ ก็หลังจากที่เราซื้อแล้วนะครับก็ต้องไปตั้งค่า Google Pay นะครับให้ชำระด้วย Shopeepay นะครับ ก็วิธีการซื้อนะครับไปที่ Shop นะครับแล้วเราก็มาลอง อ่าสมมุติว่าเราจะซื้อไปเอาเป็นแพ็กเกจไหนดีนะ อืมแพ็กเกจเริ่มต้น น่าสนใจนะครับก็นี่นะครับจะได้เหรียญ E ปึ๊บปึ๊บประมาณห้าสิบเก้าบาทนะครับแล้วก็ใช้โค้ดส่วนลดไปห้าสิบบาทก็จะเหลือแค่เก้าบาทนั่นเองนะครับซื้อแพ็กเกจห้าสิบเก้าบาทในราคาเก้าบาทนะครับก็เราก็กดซื้อนะครับนี่เราก็ต้องชำระ ผ่าน Google Pay นะครับสำหรับ iOS ก็สามารถซื้อได้นะครับแต่ว่าเราต้องไป ล็อกอินเกมในเครื่องของ Android นะครับ หรือว่าเป็นโปรแกรมจำลองในคอมพิวเตอร์นะครับ แล้วก็ต้องตั้ง Google นะครับ ให้ชำระด้วย ShopeePay นั่นเองนะครับ แต่แต่หลายๆคนที่เคยซื้อในแพ็กเกจ สามสิบ บาทก็ ใช้โค้ดนี้ได้เหมือนกันนะครับ ผมก็ต้องชำระผ่าน ShopeePay นะครับ แล้วก็หลังจากหลังจากขึ้นมาแล้วนะครับ เราก็ กดซื้อไปเลยนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะชำระเงินเพียงแค่ เก้า บาทนะครับ ก็จะเป็นการชำระเงินนี่นะครับ ก็ เก้า บาทนะครับ เราจะเสียตังค์ไปแค่ เก้า บาทนั่นเองนะครับ เราก็สามารถซื้อแพ็กเกจแพ็กเกจเริ่มต้นได้เมื่อกี้นะครับ นี่นะครับ เราก็จะได้ของมาในกล่องนะครับ เราสามารถซื้อของ แพ็กเกจอื่นก็ได้นะครับ ก็จะเป็นแพ็กเกจหนึ่งร้อยสี่สิบเก้า บาทก็ได้นะครับ แต่ว่าเราจะต้องจ่ายเพิ่มประมาณ หนึ่งร้อยเก้า บาท นะครับ ใช่หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยแปด บาท หนึ่งร้อยเก้า บาทนี่แหละครับ ก็จะเป็นโค้ดส่วนลดแค่ ห้าสิบ บาทนั่นเองนะครับผม ก็โอเคนะครับ ไปลองเติมกันนะครับผม แล้วก็อย่าลืมแชร์คลิปนี้ให้เพื่อนๆด้วยนะครับผม แล้วก็ แบ่งปัน ข้อความแบ่งปันเทคนิคดีๆกันไปนะครับผม แล้วก็เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผมสำหรับใครที่เติมไม่ได้หรือมีปัญหาตรงไหนนะครับ ลงคอมเมนต์ไว้ได้นะครับผม เดี๋ยวจะมาพยายามจะมานั่งไล่ตอบนะครับผมก็ โอเคนะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปใหม่นะครับ บ๊ายบายครับผม